เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาพูดคุยกัน เข้ามาสนทนากัน เข้ามาทำความรู้จักกัน ทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผม Nakarin มีดหมอนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่ง ทักทายกันนะครับนะทางช่อง YouTube นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือก่อนอื่นผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่า ชื่อเสียงของ หลวงพ่อเดิมนั้นนะครับ ก็ เรียกว่าขจรกระจายนะครับ ไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะครับนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับทางด้าน วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางนะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าใครที่เอ่ยถึงมีดหมอก็มักจะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ก่อนใครๆนะต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะ ก็เนื่องจากว่า สำหรับคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพ เกี่ยวกับ มีดเทพศาสตรานะครับหรือว่ามีดหมอของท่านนั้น ก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะ เป็นตำนานที่ ตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ เอาล่ะนะครับว่าที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะเป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะ ตั้งแต่ สมัยผมเป็นวัยรุ่นนะครับนะสมัยเป็นหนุ่มเด็กๆว่ากันง่ายนะ เนื่องจากว่าตัวผมเองนี่ก็จะเป็นผู้ที่ ชื่นชอบนะครับนะ ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็เกิดมาอยู่ใน เรียกว่าตระกูลที่เป็นหมอนะครับนะเป็นหมอในยุคโบราณนะโดยเฉพาะคุณตาของผมเองก็ เป็นหมอนะครับได้รับการดูแลและก็รักษาชีวิตของผู้คนต้องบอกว่า มากต่อมากนะครับนะต้องเรียกว่านับไม่ถ้วนเลยนะ ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆจนกระทั่งผมโตนะครับออกจากบ้านมาก็ยังเห็นคุณตานั้น ได้ ช่วยเหลือผู้คนนะครับได้ทำการรักษาชีวิตของคนนะมาโดยตลอดนะครับนะ การรักษาของตาในยุคนั้นก็จะ แบ่งออกเป็น2วิธีใหญ่ๆหรือเรียกว่าเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มที่1ก็หมายความว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะ ก็คือ แบบทั่วไปนะครับนะหรือเรียกกันว่าปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหนาวก็ส่วนใหญ่ก็จะมาหาคุณตาของผมนี่แหละนะ เมื่อมาถึงแล้วคุณตาก็จะดูอาการนะครับนะลักษณะการไข้ลักษณะการ คนป่วยมาแต่ละคนนั้นก็คือมีลักษณะเป็นอย่างไรท่านก็จะจัดยานะ ถ้าเป็นไข้เป็นหนาวทั่วไปก็จะจัดยาในเรื่องของเกี่ยวกับ ยารากไม้นะครับนะหรือเรียกว่าสมุนไพรนะ ก็เป็นจัดยาพวกสมุนไพรก็คือ ฝนนะใส่น้ำแล้วก็ให้คนได้ทานนะครับแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับการรักษาแบบนี้แหละนะครับนะตั้งแต่เป็นเด็กๆนะ ส่วนวิธีที่2ก็จะเป็นคนที่ไปโดนพวกจิตวิญญาณนะครับมาภาษาบ้านๆเรียกว่าคนผีเข้านะแม้กระทั่งพวกโดนคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะมาหาคุณตาทั้งสิ้นเลยนะครับนะมาหาคุณตาทั้งสิ้นเลยต้องเรียนอย่างนี้นะ ก็เท่าที่ผมได้เห็นเท่าที่ผมได้นะครับพบปะจริงๆแล้วก็มา ทุกคนก็จะ หายไปกันทุกๆคนนะครับอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของคุณตาของผมนะครับนะ ก็เกริ่นให้ท่านฟังนิดหนึ่งว่ากันง่ายนะครับ นะเอาล่ะนะครับวันนี้ก็นะผมจะได้นำเอานะครับที่ มีดที่ได้วางนะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งที่ผมได้เรียนท่านนะครับนะที่สำคัญนั้นมีดแต่เล่มนะครับก็ได้ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของ ประวัติความเป็นมานะครับนะมีดแต่เล่มนอกจากจะมีประวัติความเป็นมาแล้วนะครับนะ ก็ยังในเรื่องของประสบการณ์ต้องบอกว่าแต่เล่มนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับนะเรียนท่านอย่างนี้แหละนะครับนะแล้วก็ผมเองก็ไม่อยากที่ต้องไปอวดโอ้โฆษณาอะไรนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่มาให้ท่านได้ชมนะที่มาทำคลิปทำวิดีโอเนี่ยก็ล้วนแต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมนะด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อน นะก็อย่าถือว่ามาสอนกันจริงๆผมได้มาสอนนะครับนะไม่ได้มาสอนนะก็อยากจะ นำเอาสิ่งที่ผมมีอยู่นะครับที่ผมบอกว่าดีที่สุดนั่นแหละนะครับนะเอามาให้ท่านได้ ค่อยๆศึกษาค่อยๆได้เรียนรู้ไปก่อนนะเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ อันนั้นก็จะเป็นรูปแบบนะครับจะได้มีรูปแบบนะจะไม่ต้องไปผิดหวังว่ากันง่ายนะ ก็จะได้ ไม่ไปเสียความรู้สึกว่ากันง่ายนะครับนะ แต่บางท่านที่มาดูนะครับก็ โดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับที่รู้จักกันนะแฟนคลับที่ติดตามผมมานานแสนนานว่ากันง่ายนะ บางท่านก็มาขอแบ่งนะครับนะที่สำคัญคนที่ผมจะแบ่งนะครับก็ ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจมีความรักมีความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อนะครับนะมาบ้างนะ ก็คนไหนที่เอาความอยากนำหน้านะครับนะก็ต้องขออนุญาตนะครับก็จะไม่แบ่งนะ คนที่จะมาแบ่งต้องอย่างน้อยๆต้องมีความรู้นะครับแล้วก็ต้องมีความเชื่อมีความศรัทธานะครับนะใน เขาเรียกว่าบารมีของท่านก่อนนะอันนี้ก็พอจะแบ่งได้นะ เอาล่ะนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็มีความหลากหลายของมีดนะครับนะมีความหลากหลาย นะผมมาวางนะครับไว้หน้ากล้องเพื่อให้ท่านได้ชมไปด้วยนะ แต่ที่ท่านเห็นส่วนใหญ่จะเป็นมีดด้ามงานะครับนะด้ามงาฝักไม้ ด้านบนนี้ก็จะเป็นด้ามงาแกะนะครับพ่อปู่ฤาษีนะครับและก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแกะท้าวเวสสุวรรณนะส่วนด้านนี้ก็จะ เป็นนะครับเป็นด้ามงานะเป็นด้ามงาแล้วก็ฝักไม้นะครับนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็วางไว้ด้านล่างจะเป็น ด้ามไม้แปะแกะนะครับนะด้ามไม้แกะพ่อปู่ฤาษีก็คือเช่นเดียวกันนะ แต่เป็นพ่อปู่ฤาษีเดินดงนะ แต่ที่จะมาให้ท่านได้ชมนะครับก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ขนาดพกพานะ เฉพาะใบนี่ก็อยู่นะครับก็อยู่ประมาณสัก4นิ้วนะประมาณสัก4นิ้วรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 7-8 นิ้วประมาณนี้นะครับเป็นมีดขนาดเล็ก แล้วก็ที่สำคัญนั้นเป็นมีดที่ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะเป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ พูดถึงมีดยุคต้นก็จะเป็นมีดที่ยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับก็หมายความว่าใครอยากจะได้แบบไหนก็คือสั่งตีแบบนั้นเป็นช่างชาวบ้านนะครับนะ เมื่อตีเสร็จแล้วก็จะนำมาถวายให้หลวงพ่อท่านได้ทำการอธิษฐานจิตหรือว่าทำการปลุกเสกนะให้กับ เป็นครั้งครั้งไปนะประมาณนี้นะครับนะก็ไม่รู้ว่าเล่มไหนก็ที่ได้ผ่านการ รับการปลุกเสกจากหลวงพ่อก็ถือว่าจบแล้วนะครับนะก็คือในเรื่องของพุทธคุณก็เป็นที่ทราบกันดีนะ เรื่องของพุทธคุณนะครับผมก็เคยแจ้งแล้วก็เคยบอกไปกว้างๆนะครับนะ มี พุทธคุณไปใช้ทางด้านไหนนะบางท่านก็ถามผมเข้ามาท่านใหม่ๆนะครับนะก็ มีหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะเขาเรียกว่านะครับนะ ใช้พกพาติดตัวไปไหนมาไหนก็คือใช้เพื่อป้องกันนะ ก็คือบางท่านก็ยังไม่รู้ว่ามีแล้วจะไปใช้แบบไหนอย่างไรนะ ใช้เพื่อที่จะป้องกันนะครับนะ ก็คือในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับสิ่งลี้ลับเราก็ไม่ได้ทราบกันเรามองไม่เห็นว่ากันง่ายนะครับ หรือเรียกว่าใช้ได้ตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันโน้นนะครับมหาอุดนั่นแหละนะ อันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับนะ ก็คือส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับนะถ้าชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะโทรมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะหรือว่าจะเป็น ID Line ของผมที่ผมได้เรียนไปนะครับเบื้องต้นก็จะเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B IGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับดูแล้วชมแล้วนะครับนะก็อยากจะชมภาพเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบก็มีทุกเล่มนะครับผมได้ถ่ายเป็นภาพนิ่งเอาไว้ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะเพียงแต่ท่านแอดไลน์ผมเข้ามานะผมก็จะส่งนะครับ เมื่อแอดไลน์แล้วท่านก็แคป ภาพที่หน้าจอมาได้นะครับนะสมมติอยากจะดูเล่มนะครับนะไหนก็ตามนะท่านก็ติ๊กเป็น สมมติว่าอยากจะดูด้ามแกะฤาษีนะครับหรือจะเป็นด้ามนะครับ งาที่ดิบๆสดๆนะครับอย่างนี้นะ ก็ท่านก็แคป ติ๊กสีมานะครับผมจะส่งรายละเอียดมาให้ท่านได้ชมนะ แต่ละเล่มนะครับก็เรียกว่ามีภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งนะ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะ หรือท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ หรือได้นำนะครับเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ต่างๆก็สามารถที่จะ ส่งมาทางไลน์นะครับส่งข้อความมาเป็นเล่าสู่กันฟังนะมาเป็น เรียกว่ามาเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนใหม่ๆนะ ก็มีหลายท่านนะครับเวลาเขานำมีดหมอหลวงพ่อเดิมไปใช้แล้วก็ไปพบไปเจอเรื่องราวต่างๆนะ โดยเฉพาะคนที่ผมได้รู้จักนะครับก็จะมีหลายท่านด้วยกันนะ ไม่ว่าจะโดนในเรื่องของพวกคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆพวกนี้เขาก็ส่ง ข้อความเข้ามานะครับแล้วก็มาเล่าเรื่องนะ ผมเองก็นำสิ่งที่ท่านได้เล่ามาก็ไปส่งต่อให้กับคนที่เขา ต้องการที่จะศึกษาเรียนรู้นะครับนะก็อย่างน้อยๆก็เป็น ประโยชน์นะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆนะหรือว่าท่านเก่าๆก็ตามนะครับนะบางคนก็ยังไม่เชื่อจริงๆก็ถ้าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะครับสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะ สิ่งลี้ลับมีอยู่จริงนะครับนะอย่าเพิ่งไป บอกว่ามันไม่มีหรอกประมาณอย่างนี้นะครับจริงๆมีนะ <coughs> เอาละนะครับก็วันนี้นะครับผมจะนำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมอีกนะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ นะเฉพาะใบเนี่ยก็ ประมาณ4นิ้วนะครับ4นิ้วครึ่งประมาณนี้นะ นะครับนะประมาณ4นิ้วกว่าๆนะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 7-8 นิ้วเท่านั้นเองนะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะ ซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นนะ ก่อนที่เราจะไปชมในส่วนของภายในเราก็มาดูในส่วนของภายนอกนะครับนะท่านจะเห็นได้ว่านะ ไม้ไอ้ฝักไม้นะครับจะมีแหมรัดด้วยหวาย นะพูดถึงหวายก็จะเป็น เขาเรียกว่า วัสดุนะครับที่มีทนสิทธิ์ <coughs> นะหรือเรียกว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ สมัยก่อนนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยเวลา เขาไล่ผีนะครับพวกไล่วิญญาณต่างๆเนี่ยก็ใช้หวายนี่แหละนะครับเคี่ยนตีนะ ถ้าคนยุคโบราณนะครับนะก็จะใช้ หวายนะครับในการที่จะขับไล่ผีได้เช่นเดียวกันนะอย่างเช่นม้าใบนาดนะครับหรือว่าหวายต่างๆพวกนี้สามารถใช้ได้หมดเลยนะ แม้แต่เป็นไม้ไผ่ตันนะครับนะที่เขาทำเป็นไม้เท้าอย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละนะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะเสร็จแล้วเราก็มาชมในส่วนของภายในนี่นะ นะครับนะผมพูดแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปนะครับก็คือ10กว่านาทีนะ นี่นะครับนะมีดเล่มนี้นะครับก็เป็นมีดที่ มีความเก่านะครับนะ ที่สำคัญนั้นก็คือความเป็นธรรมชาตินะครับการตอก เขาเรียกว่า ลายต่างๆคือตอกด้วยมือนะครับนะ ท่านก็จะเห็นความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ก็เอาออกมาให้ท่านได้ชมนะ พอดึงใบออกมานะครับชักใบออกมาเสร็จก็นะแล้วก็มาชมในส่วนของภายในของฝักสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายนอกของฝักไปแล้วนะ ข้างนอกนะครับก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านี่นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ ดูกันแล้วก็ดูให้มันหมดนะครับนะทุกจุดทุกมุมนะผมพยายามที่จะ ให้ท่านได้รับชมนะ ได้เห็นถึงความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาตินะครับนะความเป็นจริงนะ มีดยุคต้นก็ ไม่ต้องถามว่าเก่าแค่ไหนนะครับนะก็ถ้าบอกอายุก็เป็น100 กว่าปีนะ นะครับนะหลวงพ่อท่านได้สร้างมีดนะครับเป็น กิจจลักษณะจริงๆเลยก็ตั้งแต่ปี 2450 นะครับนะมีดยุคต้นนี่2450 มาถึง 2470 เลยทีเดียวนะ อันนี้คือหลวงพ่อท่านสร้างตั้งแต่ยุคนั้นสมัยนั้นนะครับนะโอเคผมขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของใบนะ นี่นะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะครับนะเป็นมีดขนาดพกพา เวลาเร็วมากเลยนะครับนะผมจะให้ท่านดูนะครับพิจารณาดูนะมาช่วยกันดูแล้วก็มาพิจารณานะครับว่า มีดยุคต้นนะที่ท่านเห็นอยู่นั้นก็จะเต็มไปด้วยคราบไคล นะความเก่าความเป็นธรรมชาตินั่นแหละนะ ผมจะไม่บอกนะครับว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะให้ท่านลองสัมผัสด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านดูก่อนนะ และที่สำคัญสิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนั้นก็คือนะครับนะในเรื่องของตัวมีดนะครับนะคงไม่ใช่คนพูดส่วนคนพูดนั้นจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมด แต่เมื่อพูดไปแล้วนะครับนะของมันไม่ใช่มันก็จะไปมีประโยชน์อะไรนะก็เรียนท่านตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะ ท่านลองดูนะอันนี้ผมพยายามซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับนะ แต่ถ้าดูของจริงแล้วเนี่ยนะครับมีดเล่มนี้จะงดงามมาก อาจจะมีความปราณีตมากนะครับนะ ในการตอกลายต่างๆที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่สำคัญนั้นก็จะ ตรงใบก็จะเต็มไปด้วยอักขระนะครับนะเต็มไปด้วยอักขระแต่ตอกด้วยอะไรยังไงแล้วค่อยมาชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็ อยากให้ท่านนั้นก็คือได้ชมนะครับในส่วนของ เนื้อของเหล็กก่อน นะ คราบใครก็เลยผิวของเหล็กนะครับนะ ว่ามีความเก่ามากน้อยแค่ไหนนะครับนะมีความเป็นธรรมชาตินะครับนะอย่างไรนะ เก่าถึงยุคถึงสมัยหรือเปล่าประมาณนี้ก็ ให้ท่านนั้นก็คือลองใช้ เซนส์นะครับลองใช้จริตของท่านเนี่ยก็คือค่อยๆนะค่อยๆดูค่อยๆสัมผัสนะครับลองดูนะ นี่นะครับก็พยายามที่จะหมุนนะช้าๆนะครับให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนะ แต่เมื่อชมแล้วนะครับท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับและก็อย่าไปเก็บ ความเขาเรียกว่าไม่เคลียร์นะครับกลับบ้านนะก็ท่านก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 ได้เลยนะ เบอร์ 0863291496 นะครับต้องเรียกว่าในทุกๆคำถามนั้น Nakarin มีดหมอนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับนะก็ยกเว้นอยู่เพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนั่นแหละนะ ผมก็ได้ขออนุญาตเอาไว้แทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะก็คือในเรื่องของเกแท้นะก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าถามเข้ามานะพอถามมาก็ไม่ได้ตอบให้นะครับนะต้องขออนุญาตจริงๆนะจริงๆอยากจะตอบให้ทุกอย่างไหมนะครับอยากจะตอบให้นะ อยากจะตอบให้ทุกๆท่านนั่นแหละแต่ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถาม และเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกจะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะก็เนื่องจากว่าคนที่ถามเข้ามานั้น ก็จะปักธงเอาไว้อยู่คำตอบเดียวนะครับมีดผมต้องแท้เท่านั้นต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะครับนะไม่ต้องตอบเก๊มาเด็ดขาดถ้าตอบเก๊มีปัญหากันแน่ๆประมาณนี้ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับปัญหาเกิดแล้วนะปัญหาเกิดแล้วก็พูดกันตรงๆว่าถ้าตอบไปก็ไม่มีดีนะครับนะมีแต่เสียกับเสียนะ อันนี้จึงขออนุญาตนะครับนะเป็นอันว่ามีดเล่มไหนก็ตามถ้าเกิดว่าท่านดูแล้วท่านพิจารณาแล้วท่านตรงจริตแล้วท่านคู่ควรแล้ว เมื่อตัดสินใจแล้วตัดสินใจไปได้เลยนะครับนะไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เมื่อไปปรึกษาคนผิดคนก็ต้องระวังนะครับนะระวังการปรึกษาผิดคนนะก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงประมาณนี้นะ ต่อให้เขาบอกเป็นเซียนแค่ไหนนะครับผมเชื่อนะครับว่าการมองเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนกันนะ อย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนอื่นนั้นก็คือเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะแม้กระทั่งตัวผมเองไม่จำเป็นก็ อย่าปรึกษาเลยนะครับอย่าปรึกษาเลยนะเพราะว่าเห็นคนละมุมกันนะ นะครับนะถ้าเห็นเหมือนกันก็ต้องไปมีภรรยาคนเดียวกันอันนี้เรื่องจริงเลยนะเอาเรื่องจริงมาพูดนะ นะครับนะผมเชื่อว่านะครับนะก็คือต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ก็เรียนท่านอย่างนี้เอาละนะครับว่าพอให้ท่านได้ชมในส่วนของผิวก็พอ เป็นที่สังเขปนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าในใบมีดเล่มนี้นั้นก็คือได้ลงอักขระอะไรไว้บ้างนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นอักขระทั้งหมดก็คือ9ตัวนะ เป็นพุทธคุณ9นะครับเป็นพุทธคุณ9นะต่อคำว่าอาสังวิสุโลปุสะภุพะนะ นี่นะครับก็ มีอักขระทั้งหมด9ตัวนะ เป็นเรียกว่าหัวใจนะครับนะเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าเลยนะครับนะเรียกว่าเป็น พุทธคุณ9นะ ก็ ไม่มีอะไรที่จะมาเทียบเท่าได้นะครับบทคาถาที่อยู่บนใบมีดนะครับที่ผมได้ซูมให้ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ มีทั้งหมด9ตัวนะครับนะแต่ถ้าจะอ่านก็อ่านว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะนะ เป็นมีดขนาดเล็กนะครับแต่ก็ เล็กพริกขี้หนูนะ <coughs> นะครับคือจิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะนะครับนะท่านลองดูนะครับว่าเมื่อดูแล้วนั่นแหละครับนะมีตรงไหน ติดอย่างไรก็สามารถที่จะ เข้ามาติดต่อสอบถามนะครับนะก็คือกันได้นะ นี่นะครับก็ส่วนด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้ก็ เขาเรียกว่านะครับ ตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะเป็นพระคาถาพระเจ้า5พระองค์นะ นะครับนะคำว่านะโมพุทธายะเนี่ยก็นะครับเป็นยันเขาเรียกว่าถ้าเป็นยันนะเขียนเป็นยันเนี่ยก็เป็นยันอมโลกนะครับนะก็คือเหนือโลกนะ ไม่มีอะไรที่จะมาทำอะไรได้เลยนะครับแม้แต่คิดก็ เลิกล้มนะครับความคิดนะ ต่อคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับนะฝั่งนี้นะด้านนี้นะ เป็นมีดที่เล็กแต่เรียกว่า เพียบพร้อมนะครับเพียบพร้อมเลยนะครับนะแล้วก็ตอกคำว่านามพะทะเอาไว้นะนามพะทะนี่ก็หมายความว่าเป็นธาตุสี่นะครับนะจะเห็นได้ จะพบเห็นได้บ่อยๆก็คือใน มีดเล่มไหนที่ตอกหน้าเกี้ยวนะ หรือว่าจะเป็น ในตัวนาคนะครับนะในหลังนาคก็จะตอกคำว่านามพะทะนะ คำว่านามพะทะเป็นธาตุสี่นะครับนะเป็นธาตุสี่ก็เรียกว่า ไม่มีอะไรที่สมมติว่าท่านท่องคาถานะครับนะเป็นบทอะไรก็แล้วแต่นะสมมติว่าท่องคำว่านะโมพุทธายะแล้วก็เติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะ ไปเสริมนะครับใน แต่ละเขาเรียกว่าบทนะครับนะ เป็นพระคาถาบทไหนก็แล้วแต่นะครับที่ เขียนเอาไว้นะ เมื่อสวดจบแล้วก็เติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะครับเพื่อให้เพิ่มความเข้มขลังเพิ่มความแข็งแรงว่ากันง่ายนะ นะครับนะอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวดบทไหนก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นอาสังวิสุโลปุสะภุพะอย่างนี้แล้วก็เติมด้วยนะมะพะทะเข้าไปนะ หรือจะเป็น บทอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับนะ เมื่อสวดจบแล้วเราก็เติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะอย่างเช่นอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ ต้องเติมคำว่านะมะพะทะเข้าไปนะครับจะทำให้บทนั้นที่เราได้สวดนะครับเกิดความเข้มขลังและเกิดความ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะมาทำลายได้เลยนะประมาณนี้นะครับนะ ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ เมื่อชมใบไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของกันบ้างนะครับเวลาก็เร็วเหลือเกินนะ นะครับนี่นะครับก็บนกันก็ถือว่านะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะในมีดที่ผมเคยเรียนนะครับมีดหนึ่งเล่มนี่จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่3ส่วน1ก็จะเป็นในส่วนของฝัก2จะเป็นในส่วนของด้ามและ3จะเป็นในส่วนของใบ ส่วนกันนี้จะเรียกว่าเป็นส่วนที่4ยังได้นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดสำคัญนะที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับบรรจุลงไปในกันเนี่ยเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะ นะครับมวลสารบรรจุลงไปในกันเป็นอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นเกศาของหลวงพ่อนะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวกแผ่นตะกรุดนะหรือว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะครับก็บรรจุลงไปแล้วก็ปิดด้วยข้างนี่ประมาณนี้นะ นะครับและก็ด้ามนะครับนะด้ามก็จะเห็นนะครับนะ เล่มนี้ลืมบอกไปนะครับว่าทั้งด้ามและฝักนะครับเป็นไม้แก่นมะขามนะเป็นไม้มะขามนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็พอสมควรนะครับก็นะครับนะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นในว่าเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะ ดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมช่วยกันนะครับเข้ามาติดตามช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับนะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับนะก็เนื่องจากว่าเวลาผมอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปเนี่ยก็จะเด้งไปหาท่านจะทำให้ท่านนั้น ได้รับการศึกษานะครับได้รับการเรียนรู้ความหลากหลายของมีดนะครับนะเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีดหมอหลวงพ่อลุ่งมีดหมอหลวงพ่อกัน แล้วก็มีดหมอหลวงพ่อกวยและมีดหมอหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในเขตจังหวัดภาคเขตภาคเหนือตอนล่าง นะ เช่นตั้งแต่ชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์นะครับแล้วก็กำแพงเพชรตากพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็ไปยันนู้นเลยนะครับเพชรบูรณ์เนี่ยนะประมาณนี้นะครับนะ มีเยอะแยะเลยเหลือเกินนะครับนะสำหรับพระเกจิชื่อดังนะของ ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ และที่สำคัญนะครับท่านไหนที่เข้ามาตามรับชมนะครับนะเมื่อติดตามรับชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยอย่าไปพกพาข้อสงสัยนะครับก็คือกลับบ้านนะ อาจติดตรงไหนนะครับก็คือให้ถามตรงนั้นนะครับนะให้ถามตรงนั้นก็ อย่าลืมนะครับนะให้โทรเข้ามาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ